อย่างตั้งใจที่จะมาเล่นที่นี่แต่พอถึงเวลาจริงเราก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราขอตั้งตัวสักแป๊บนึงนะครับ ของเราก็ทำใน โปรเจกต์ที่ชื่อว่าเย็นตะวันนะครับก็ หวังว่าจะมีบางคนที่เคยฟัง งานเก่าๆของเราบ้างที่ เป็นวงเก่า นะครับแต่ก็ วันนี้ก็จะมาเล่าเพลงของโปรเจกต์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ลองเปิดใจฟังดูครับเพลงแรกเป็นชื่อว่าเพลงแด่หนุ่มสาว จุดประสงค์ของเพลงนี้ก็คือเราตั้งใจเขียนไว้สำหรับ ชีวิตที่เราดำเนินมาถึงอายุประมาณ30กว่าๆแล้วเนี่ย เราได้พบเจอ อะไรมาบ้างพบเจอกับ การตัดสินใจที่ผิด และการตัดสินใจที่ถูก แต่ก็ ทุกอย่างมันก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เรา เติบโตนะครับทั้งผิดและถูกมันก็ ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับก็ สุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะ เขียนเพลงนี้ บันทึกไว้เพื่อที่จะว่าวันหนึ่งถ้าเราจากไปก็ อย่างน้อยก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ให้คนได้คิดถึงนะครับ เพลงแรกชื่อว่าเพลงแด่หนุ่มสาวนะครับ วันเวลาลับไกล ผ่านพ้นไปของวัยหนุ่มสาว ผ่านพบผ่านเรื่องราวอีกมากมาย ผ่านเวลาความสุข ผ่านความทุกข์เรื่องราววุ่นวาย พบเจอคนหลากหลายผ่านเข้ามา ล่วงเลยผ่านแสนนานกับวันวานที่ยังคงฝัน ล่วงเลยผ่าน คืนวันผันแปรเปลี่ยนช่วงวัย ดังตะวันลับไป ดังแสงไฟชีวิตผ่านพ้น วันวานที่ทุกข์ทนผ่านพ้นไป ได้เรียนรู้เรื่องราวต่อชีวิตและลมหายใจ ก่อนแสงของดวงไฟดับมอดลง ล่วงเลยผ่านแสนนาน กับวันวานที่ผ่านพ้นไป ล่วงเลยผ่าน วันไหวเพื่อผลิไปสู่วันพรุ่งนี้ ขอแค่เรายังฝัน ต่อเติมวันเวลาที่ดีให้มีความหมาย พรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไร เก็บวันวาน เอาไว้เป็นบทเรียน สอนใจ
ก็ตอนที่ร้านขายยาเขาบอกว่าถ้าเด็กโตกว่าเขาก็กิน3 ซีซี ก็คือดูอายุดูน้ำหนักเขาอะค่ะน้ำหนักเขาอะดูมาแล้วในเด็กแต่ละเขาอะประมาณ3 ซีซีแต่ฟิกอะมันกินไม่ถึงแล้วเพราะมันอ้วกออกมา ไม่แม่ก็ใส่เข้าไป2 ซีซีไม่เพราะยังไงน้องก็คายออกอยู่แล้วกี่ซีซีแค่1 ซีซีเท่านั้น
ขอ แค่เรายังฝัน ต่อเติมวันเวลาที่ดีให้มีความหมาย พรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไร เก็บวันวานเอาไว้ เป็นบทเรียน สอนใจ ขอ แค่เรายังฝัน ต่อเติมวันเวลาที่ดีให้มีความหมาย พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เก็บวันวานเอาไว้เป็นบทเรียน สอนใจ ล่วงเลยผ่านแสนนานกับวันวานที่ผ่านพ้นไป ล่วงเลยผ่าน หลับไหล แสงไฟชีวิตดับลง เพลงแรกก็พูดถึงชีวิตที่ ของเรานะครับ ว่าอาจจะไป พบเจออะไรมาบ้าง แต่ก็ มาแบ่งปันให้ฟัง เพลงแรกก็ตื่นสนามนิดนึงนะครับ ผิดก็ขอโทษนะครับ เราขอแนะนำสมาชิกนะครับ วันนี้ก็คือเต้ไวโอลินจาก วงวลิน นะครับ <laughs> วันนี้เราซื้อตัวมาเป็นพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ เป็นคนที่เราค่อนข้างชอบในฝีไม้ลายมือของเต้นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานของเต้กับวงวลินแล้วก็หลายๆวง แล้วก็เราคิดว่าอนาคตถ้ามีโอกาสก็จะซื้อตัวเต้มาอีกนะครับ ถ้าวลินไม่ว่านะ <laughs> เพลงต่อไปก็พูดถึง การแบ่งปัน ที่ ไม่มีค่าอันใดนอกจาก รอยยิ้ม ง่ายๆที่ แบ่งปันให้กันก็คือแค่รอยยิ้มให้คนคนหนึ่งก็เหมือนกับเราได้ส่งความสุขให้กับ คนคนนั้นนะครับ โดยไม่มีมูลค่าใดๆนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงปีกโปรยฝันนะครับ อยากโบยบิน ในอากาศ ติดปีกบิน ให้สุดฟ้าไกล บินข้ามฟ้าข้ามเดือนและดาว โปรยความรักให้โลกสดใส ส่งถึงใจ เรา ส่งถึงใจ กัน อยากหยิบฟ้า ออกมาสวมกอด หยิบปุยเมฆให้เธอหนุนนอน มีชีวิตเพื่อกัน และกัน โปรยความรักเชื่อมโยงผูกพัน ร่วมกัน ระบาย ให้โลกสวยงาม ในทุกทุกคนมีดอกไม้ที่โปรยโลกไว้ ส่งกลิ่นหอมให้กันและกัน ให้โลกชื่นใจสรรพสิ่งเคลื่อนไป ด้วยรัก เราจะยิ้มให้กัน หากสายลมยังโบยพัดผ่าน ปีกความฝัน ยังคงงดงาม บินท้าล สู่แสงตะวัน มอบชีวา เบิกบานดังฝัน ร่วมกัน สร้างโลกสวยงาม ในทุกทุกคนมีดอกไม้ที่โปรยโลกไว้ ส่งกลิ่นหอมให้กันและกัน ให้โลกชื่นใจสรรพสิ่งเคลื่อนไปด้วยรัก เราจะยิ้มให้กัน ในทุกทุกคนมีดอกไม้ที่โปรยโลกไว้ ส่งกลิ่นหอมให้กันและกัน ให้โลกชื่นใจสรรพสิ่งเคลื่อนไป ด้วยรัก เราจะยิ้มให้กัน ในทุกทุกคน มีดอกไม้ที่โปรยโลกไว้ ส่งกลิ่นหอมให้กันและกัน ให้โลกชื่นใจสรรพสิ่งเคลื่อนไป ด้วยรัก เราจะยิ้มให้กัน เธอจะยิ้มให้ฉัน เราจะยิ้ม ร่วมกัน ก็เป็นสิ่งที่มอบให้คนที่อยู่รอบข้างได้ง่ายๆโดยไม่มีมูลค่าใดๆนะครับก็เหมือนเป็นการหยิบยื่น รอยยิ้มหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้นะครับ เพลงต่อไปก็ เป็นเพลงที่พูดถึงลมหนาว ที่ เราอาจจะหวังให้ลมหนาวได้ส่งความคิดถึงไปให้คนคนหนึ่งที่อาจจะอยู่ ไกลกันนะครับก็ เพลงนี้ก็เขียนจากความรู้สึกนั้นนะครับลองฟังดูครับ ชื่อว่าเพลงลมหนาวที่มีเธอนะครับ กี่วันคืนลมหนาวที่พัดมาผ่านฉัน คิดถึงวันที่เราต้องจากกันแสนไกล ผ่านเวลาล่วงเลยเหน็บหนาวแทบขาดใจ เรื่องราวไม่เคยจางหายไป ลมหนาวที่มีเธอ เธออยู่แห่งไหน เมื่อลมหนาวพัดไปใจคิดถึง ในห่วงคำหนึ่ง กระซิบผ่านสายลมตรึง ฝากไปถึงเธอที่อยู่แสนไกล ดูแลตัวเองดีๆห่มผ้าหนาหนา หากเหนื่อยล้าหรือคลาใดใจเหงา ให้นึกถึงเรื่องราวของเรา อยู่ในลมหนาวที่มีเธอ เธออยู่แห่งไหน เมื่อลมหนาวพัดไปใจคิดถึง ในห้วงคำหนึ่ง กระซิบผ่านสายลมตรึง ฝากไปถึงเธอที่อยู่แสนไกล ดูแลตัวเองดีๆห่มผ้าหนาหนา หากเหนื่อยล้าหรือคราใดใจเหงา ให้นึกถึงเรื่องราว เรื่องราวของเรา อยู่ในลมหนาวที่มีเธอ ให้นึกถึงเรื่องราว เรื่องราวของเรา อยู่ในลมหนาวที่มีเธอ อยู่ในลมหนาวที่มีเธอ มันก็เป็นเพลงแห่งความคิดถึงที่จะส่งผ่านไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ส่งไปแล้วนะครับ อีกเพลงหนึ่งนะครับก็ เป็นเพลงที่ เป็นเพลงทริบิวต์จากเซรีน่าแห่งศิริญญานะครับ ก็เป็น เพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Tribute Rainbow Connection นะครับ เราเลือกเพลง Dear Moon เพราะว่าเราเป็นคนที่ ชอบมองพระจันทร์แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากพระจันทร์นะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ พูดถึงพระจันทร์แล้วเราก็ สื่อความหมายที่อยากจะขอบคุณพระจันทร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ถึง เธอ บนฟ้าไกล สุดสายตา แห่งความฝัน ถึงเธอ จันทร์ที่ส่องแสงลงมา ให้ฉัน นั้นมอง เธอสวย งาม ทุกคืนฉัน เฝ้ามองเธอ เหมือนดังภาพเขียน ที่งดงาม เหมือนดังเพลงที่บรรเลง จากขอบฟ้าไกล มาสู่หัวใจ เธอโอบกอดฉัน ฉันไม่อาจจะหยุดมองเธอ ฉันไม่อาจ จะไปถึงเธอ ฉันไม่อาจ จะหยุดฝัน ถึงเธอ ถึงเธอ ถึงเธ ถึงเธอ ถึงเธอ ที่บนดวงจันทร์ ขอบคุณครับ วันนี้ก็ เรามี